ค่ะค่ะ
ให้เจริญพรว่า
ปริวัติสามนี่คืออะไรคะ
ปริวัติสามเป็นอาการหมุนสามรอบ ของอริยสัจสี่ สมมติโยม สมมติความโยมมีทุกข์ อาตมาจะยกนะยกข้อเดียวนะแค่ข้อเดียวหรือจะพูดไปเรื่อยๆก็แล้วแต่ สมมติโยมมีทุกข์ โยมก็เอาปริวัติสามทุกข์เป็นสิ่งที่โยมจะต้องทำยังไง
กำหนด
ช่วยกันช่วยกันช่วยกัน
กำหนดรู้
ทุกข์เป็นสิ่งที่จะต้องรู้รอบรู้มันเพราะว่าธรรมชาติของทุกข์ทุกข์เกิดโยมรู้ อันนี้ปริวัติหนึ่งแล้วนะ ถ้าไม่ใช่รีบบอกว่าไม่ใช่นะ บอกว่าไม่ใช่เลยนะค้านเลยเพราะอาตมาอาจจะพูดผิดก็ได้อ้าวโยมก็รู้ว่าทุกข์โอ้นี่ทุกข์แล้วต่อไป เอ๊ะฉันที่จัดการยังไงกับทุกข์เนาะ โยมก็จัดการกับทุกข์อันนั้นไปให้จบไปด้วยดี อันนี้เขาเรียกปริวัติสอง อาตมาพูดเองนะพระพุทธเจ้าไม่ได้ตัดงี้นะพระพุทธเจ้าจะตัดแบบพระองค์เรียกปริวัติสามเลยพอโยมก็ถามตัวนี้ปริวัติสองก็คือ
จิตญา
ตัว ต้องช่วยหน่อยเดี๋ยวจะหาว่าพูดไม่มีครู
โอ้
อันที่สองเขาเรียกว่าเขาเรียกอะไรนะอันที่สอง
จิตญาณญาณเห็น
เอาไม่ใช่พูดภาษาบาลีหน่อยสิ โอ้ยพูดยากเนาะภาษาบาลีอันแรกเขาเรียกว่า อันที่เรากำหนดรู้น่ะ ต้องกำหนดรู้เขาเรียกว่ากัตยาน เนาะขอโทษเขาเรียกสัจจญาณ
สัจจะ
สัจจญาณคือเห็นความจริงเขาโยมเห็นทุกข์นะโยมอย่าทิ้งประเด็นนะเอาอย่าไปคิดอย่างอื่นเอาทุกข์อย่างเดียวพอโยมไปทุกข์โยมก็เห็นกำรู้ว่าโอ้ยทุกข์เป็นอย่างนี้ อันนี้เขาเรียกว่าสัจจญาณโยมเห็นสัจจะคือเห็นทุกข์แล้ว เคยทุกข์มันมายังไงฉันจะละมันได้ยังไงฉันจะหาวิธีทำยังไงกับทุกข์เนาะพอโยมรู้จักจัดการข้อที่สองได้ตรงนี้ก็เป็นกัตยาน ขอโทษ
จิตใจ
กิจญาณ
ค่ะ
พูดผิดค้านเลยนะอย่าปล่อยให้ไปนะมันออกสื่อแล้วเขาด่าตายเลย เป็นกิจญาณแปลว่าอะไรกิจญาณ ความรู้ในหน้าที่ที่จะต้องทำตรงนั้นให้มันจบไป พอทำหน้าที่ตรงนั้นจบไปเรียบร้อย สบายนั่งยิ้มแฉ่งได้แล้ว อันนี้เขาเรียก กตญาณ แปลว่ากระทำแล้ว สามอันนี้ เขาเรียกปริวัติสามไหม สัจจญาณกิจญาณกตญาณในทุกนั้นเขาเรียกว่าปริวัติสาม ทำไมทวาทสาการังมีอาการ12ก็เพราะมันเป็นอริยสัจทั้งสี่ไงเมื่อกี้อาตมาพูดแค่ทุกอย่างเดียวมันก็มีสามแต่ถ้ามีสมุทัยด้วย นิโรธด้วยมรรคด้วยมันจะเป็นเท่าไหร่
3 42
เห็นไหมครบเนาะไม่ขาดไม่เกิน
ก็ท่องไปอะไร
ก็ท่องไปใช่
ก็ท่องไปปริวัฏสามนี่มันคืออะไร
เอา ท่องก็ยังเป็นมงคลปากต่อให้ไม่รู้ก็ยังเป็นมงคลปากเลยเพราะว่าท่องโอ้โหท่องสิ่งที่พระพุทธเจ้าทบทวนสิ่งที่พระพุทธเจ้าแต่เราเป็นนกแก้วนกขุนทองไงสิ
ก็ไม่เข้าใจ ค่ะ ใช่ค่ะไม่รู้
คนอื่นก็บรรลุกันไปหมดแล้วเขาไปจนถึงชั้นพรหมโลกแล้วเราก็ยังขุดคุยเก็บก้อนกรวดอยู่เลยโอ้ยมันน่าเสียดายเวลาเนาะ แต่มันก็ไม่ใช่ว่าไม่ดีนะมันก็ดีแบบนี้ไงมันก็ดีแบบไม่รู้ไงดีแบบไม่รู้ ดีแบบไม่รู้มีไส้เดือนสองตัว มีขี้เถ้ามีอันหนึ่งเป็นกองไฟอันหนึ่งเป็นที่ดินที่ เหมาะสำหรับไส้เดือนไอตัวสองตัวไม่รู้ทั้งคู่นั่นแหละแต่อีกตัวหนึ่งมันไปที่กองไฟมันจะเป็นไง
ก็ตาย
โอ้ยชักดิ้นชักงอเนาะแต่อันนี้มันไปที่ถูกที่โอ้ยสบายเลยได้อาหารมันก็มุดเข้าไปกินดินต่อไป ไม่รู้ทั้งคู่แต่ว่า มันต่างกันตรงนี้ยังไงระหว่างรู้ก็ไม่รู้ไปถูกก็ไปผิดอ่ะเพราะนั้นธรรมของพระพุทธเจ้าแม้โยมสวด ไม่รู้ ก็ยังเป็นมงคลปากอยู่แต่ถ้าโยมมานั่งแช่งคนอื่นนั่งด่าคนอื่นเจ็บใจทำสมาธิจะให้ไอ้มันนอนพินาศเพราะว่าโกรธมันทำสมาธิกูทำได้แล้วมึงพินาศเนี่ย แล้วโยมคิดดูที่ว่าเราจะไปสวรรค์หรือเขาจะไปสวรรค์ หรือเราจะไปไหน เห็นไหมต่างกันนี่ขนาดทำที่ความไม่รู้ ก็ยังมีผลต่างกันคือเหตุเขาจึงเรียกเขาว่าเหตุที่เป็นกุศลหรือเหตุเป็นอกุศล ตัวเหตุนะมันเป็นเหตุที่มันขับเคลื่อนเรานะเรานี่แทบจะยังไงล่ะแต่ว่าพอเรามีพระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้านะเขาเอานรกมาขู่หัวเราะ ดีอกดีใจ
แล้วก็สวดไปแล้วก็ไม่รู้คาใจอยู่นี่เลย
ขาดใจ
คาใจอยู่นี่ปริวัติสาม
เนี่ยคนมีปัญญานะเขาเรียกมีปัญญาแต่สุตตะน้อย โยมรู้ตัวไหมว่าโยมมีปัญญา แต่สุตตะของเราน้อยสุตตะน้อยก็คือ
ไม่รู้ค่ะ
เรามันไม่ใช่พระเนาะพูดง่ายๆพระไม่ได้ไปฉลาดกว่าโยมหรอกแต่พระเรียนอยู่ไอ้วิชาเดียวนี่แหละ เรียนแต่พุทธศาสตร์พุทธศาสนานี่แหละอาตมาก็เรียนตั้ง20-30 ปีก็เรียนแต่เรื่องนี้แหละไม่ได้ไปเรียนวิทยาศาสตร์ดวงดาวอะไรให้วุ่นวายกับเขาเลยความรู้ก็สู้ครูก็ไม่ได้ เพราะฉะนั้นอย่าเข้าใจว่าอาตมานี่รู้มากกว่าเขารู้มากกว่าไม่ใช่ มันรู้อย่างเดียวไงมันรู้แค่เรื่องนี้เรื่องเดียวเรื่องอื่นอาตมาไม่รู้ แล้วก็ไม่อยากจะรู้ด้วย ยังเป็นครูเอาเขาบอกครูต้องทำสมาธิทำวิปัสสนาให้ได้ยังเป็นครูโอ้ยชาตินี้คงโง่ทั้งประเทศไทยไม่มีใครอ่านหนังสือออกหรอก เพราะว่ารอเป็นพระอรหันต์ถึงจะไปสอนอย่างนี้ คงไม่มีเด็กนั่นล่ะเห็นไหมมันก็ทำตามหน้าที่ของว่าสิ่งไหนอะไรรวมระหว่างก้อนกรวดกับหิน ก้อนกรวดก้อนหินนี้ กับเพชรที่มีค่ามากที่สุดโยมว่าอันไหนมีประโยชน์มากกว่ากัน กูโดนพระหลอกกันนอกงานนี้
ก็ต้องเอาเพชรสิคะ
ต้นขวดนี่อาจารย์เพราะว่า ใช้งานอยู่
เห็นไหม เขาคิดต่างคนที่เข้าใจเขาคิดต่างเขาไม่หลงประเด็นเรานี่จะโดนหลอกตามๆกันแบบต้องเชื่อตามพวกมากไว้ก่อน อาตมาพูดว่าอันไหนมีประโยชน์มากกว่ากันนะไม่ได้บอกว่ามันไหนมีค่ามากนะเมื่อกี้นี่คำถามอะ
อ๋อ อ๋อฟังไม่ชัด
เพราะว่าโยมกล้าไหมล่ะเอาเพชรราคาเป็นพันๆล้านแล้วมาเอามาปูไม่ชีปูให้คนเหยียบ จะกล้าไหมไม่กล้าอยู่กับทั้งแม่ชีด้วย ไม่น่าจะรอดคืนนึงอะนะ ทั้งชีทั้งกวดเฮ้ยทั้งเพชรหายเกลี้ยงเลยนะเพราะนั้น
หายหมด โดนฆ่าตายก่อน
เพราะนั้นมันแล้วคำว่าประโยชน์เนี่ยโยม เรามันอยู่ที่เรียกว่ายังไงล่ะการใช้สอยดังนั้นแหละธรรมที่พระพุทธเจ้าพระองค์แสดงไงโยมการแสดงของพระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์จะพูดเรื่องประโยชน์ที่มันเห็นได้แบบเราแตะต้องได้ทางใจทางกายทางวาจาแตะต้องได้ปฏิบัติได้แต่พวกเรานี่มักจะแสวงหาอะไรที่มันขลังๆเชื่อไหม ที่มันศักดิ์สิทธิ์ศักดิ์สิทธิ์นะไม่ใหญ่ ให้มันขลังๆมันวิเศษแล้วถ้าโยมได้ของวิเศษมาสมมติโยมได้ของวิเศษ ฉันได้แก้วสารพัดนึกมา โยมนึกว่าโยมจะมีที่อยู่เหรอ
ไม่ค่ะไม่เอาค่ะ
ฮะ
ไม่เอาค่ะ
เอาฉลาดแล้วกัน เพราะว่าโยมก็จะเนรมิตอยากได้อะไรเนรมิตเนรมิต โยมไม่มีที่นั่งก็แล้วกัน ของเนรมิตเต็มไปหมดเลยแล้วทีนี้เกิดทุกคนน่ะในจังหวัดปราจีนได้เฉพาะในจังหวัดปราจีนโลกนี้โยมว่าจะพอไหม ไม่พอ เพราะว่าตัณหาคนมันมากกว่าทะเลอีก มันก็จะเนรมิตขึ้นมา แล้วก็เกิดถ้าหมันไส้เขาเราทีนี้ไม่พอใจไปไปมามาฆ่ากันตายเองหมดเลย เหลืออยู่คนสุดท้ายคือเราคนเดียวเนาะ เพราะเนรมิตให้เขาตาย แล้วทีนี้เราก็จะอยู่ไม่ได้ไม่มีคนปลูกข้าวให้กิน ฆ่าตัวตายผูกคอตายตามเขา เหลือเชื่อไหม เรื่องนี้มีอยู่ในพระไตรปิฎกเรื่องนี้ มีอยู่ในพระไตรปิฎก ที่สามารถไล่มนต์รู้เลิกตามดีแล้วปีใหม่วันนี้แล้วเลิกดีแล้วก็ไล่มนต์ทำให้แก้วแหวนเป็นฝนหาตกลงมา
ไม่ล้างตัวหมดเลย
เป็น
เคยได้ยิน
เรื่องที่เคยเกิดเอาเป็นเราตบท้ายเนาะ
เรื่องจริง
เราถึงความอยากไม่ใช่ว่าสิ่งที่เราปรารถนาคิดอย่างแบบโลกโลกแล้วจะมีประโยชน์เสมอไป ศิษย์กับอาจารย์เดินทางมาด้วยกันลูกศิษย์เป็นพระโพธิสัตว์ คนฉลาดเฉียบแหลมแต่อาจารย์ก็เป็นคนธรรมดา พอมาถึงเขาก็เลยจับไปเจอโจรฆ่าไถ่จับเรียกค่าไถ่ระหว่างเงื้อมเขาพอโจรจับแล้วก็บอกว่าจะปล่อยศิษย์กับอาจารย์จะปล่อยใครไปดี ก็เลยบอกปล่อยลูกศิษย์ดีกว่าลูกศิษย์รักอาจารย์เพราะลูกศิษย์แข็งแรงเดินทางไกลได้มัดจับอาจารย์ไว้แล้วบอกให้เอาค่าไถ่มาแต่ลูกศิษย์นั้นรู้เลิกยามดู นับจากนี้ไปอีกกี่วันเนาะ ถ้าไล่มนต์ตัวนี้แล้วฝนจะตกลงมาเป็นรัตนะเป็นแก้วแหวนเงินทอง ลูกศิษย์รู้ว่า ก็เลยไปกระซิบบอกอาจารย์ เพราะว่าเขารู้ว่าอาจารย์ต้องรู้บอกว่าอาจารย์ เมื่อจะได้ฤกษ์ยามที่ดีจะเกิดขึ้นมาเนี่ย อาจารย์อย่าไล่มนต์นะ ถ้าไล่มนต์แล้วแม้แต่ชีวิตอาจารย์ก็จะรักษาไว้ไม่ได้ บอกลูกศิษย์ก็กลับไป แล้วอาจารย์ก็ พอถึงเวลานั้นมาลูกศิษย์สมัยก่อนกว่าจะเดินทางกว่าจะถึงเนาะกว่าจะไปกว่าจะกลับได้เป็นเดือนนู่นเลยสมัยนั้น มันเดินทางมันช้ามากเลยตามป่าตามเขา ก็เลย อาจารย์ก็บอกว่าพวกท่านที่จับเราไว้นี่เพื่อต้องการอะไรต้องการแก้วแหวนเงินทองเอาอย่างนั้นไม่ต้องไปรอลูกศิษย์กลับมาหรอก เรามีมนต์สามารถเรียกแก้วแหวนเงินทองได้ ต่อไปนี่วะ ก็ให้เขาทำพิธีทำพอได้เวลาเลิกดี ไล่มนต์ตรงนี้มาตกเป็นแก้วแหวนเงินทอง แล้วพอตกลงมาเป็นแก้วแหวนเงินทองต่างคนต่างโลภดึงเอาแล้วไอ้คนโลภก็คิดแล้ว โอ้ถ้ากูฆ่าไอ้นี่คนนี้ตายกูคงได้เยอะกว่า ฆ่ากันตายหมดเลยฆ่ากันทั้งอาจารย์ด้วย ตายหมดพอลูกศิษย์กลับมาถึงเห็นศพนอนเกลื่อน ลูกศิษย์รู้เลยเพราะลูกศิษย์เป็นพระโพธิสัตว์ พระพุทธเจ้าเคยเล่าไว้ เพราะฉะนั้นความโลภโยมถ้ามันเป็นเหมือนที่เราคิดนะ เพราะเราคิดแบบเข้าแบบกิเลสเราคิดแล้วก็จินตนาการว่ามันจะมีความสุขแต่ที่จริงถ้าจิตมันไม่สุขนะโยมมีแก้วแหวนเงินทองมากมายร่ำรวยก็ไม่สุขเพียงแต่อยากกินอะไรก็หาได้ง่ายแค่นั้นเอง มันแค่ถูกที่ถูกปาก แล้วโยมรู้ไหมว่าถ้าเราปฏิบัติมันปฏิบัติมันมากๆมากๆมันจะเกิดอะไรขึ้น ไม่ได้เคลื่อนไหวเลยไม่ได้ขับเคลื่อนไม่ได้ออกกำลัง ลองนึกภาพเอาเองก็แล้วกันว่าจะเป็นยังไง มันไม่ได้เป็นเหมือนที่เราคิดหรอกดังนั้นแหละพระพุทธเจ้าจึงบอกว่าเหตุอายุยืนอายุสั้นบ่า หนึ่ง เวลาสิ่งที่สบายเกิดขึ้นพระพุทธเจ้าให้ที่สิ่งที่สบายเกิดขึ้นแก่เราโดยความเป็นธรรมโดยความถูกต้องพระพุทธเจ้าไม่ให้ปฏิเสธให้รับไว้แต่พระพุทธเจ้าไม่ให้หลงความสบาย พระพุทธเจ้าสั่งไม่ให้หลงเพราะถ้าหลงความสบายตรงนั้นก็ มันจะเป็นภัย เป็นภัย แก่เราเพราะว่าความสบายนั่นแหละเขาจะทำร้ายเราเนาะเพราะนั้นก็ กี่โมงกี่ยามแล้วไม่กี่
นี่ค่ะแม่ชีก็
ก็คงไม่น่าเกินหรอกเนาะแต่ว่า
สองทุ่ม 14 นาทีก็น่าจะสมควรแก่เวลา
โอ้ 2 ทุ่มกว่าเอง เอาอีกสักหน่อยนึงเนาะเอามีใครมีประเด็นอย่างอื่นไหม
ขอโอกาส
โยมถามโยมนี่แกถามดีนะ แป้งถามใช่ไหม เจริญพรเอาว่า
ขอโอกาสเจ้าค่ะ ขอฟังพระอาจารย์เจ อธิบายคำว่าสัญญาโดยพิสดารเจ้าค่ะ
โอ้ตรง
สัญญา
สัญญา
10 ประการโอ้ยมันไม่ใช่ธรรมดาเลย
โยมก็อยากฟังเจ้าค่ะ
สัญญา 10 อย่างงู้นะแป้ง
ต้องเป็น 10 อย่างเลยเหรอเจ้าค่ะ
ทำไมใจตรงกัน
ใช่สัญญา10 อย่างหนึ่งในนั้นก็อาทีนวสัญญาที่สวดกันอธิอิมัสมิงกายเยในร่างกายนี้มีเกสาผมทั้งหลายโลมาขนทั้งหลายอันนี้ก็ใช่ นี่อันนี้ก็ใช่
เขา
อสุภสัญญา อสุภสัญญาอาทีนวสัญญาอนิจจสัญญาโอ้ยเอาอันนี้ดีกว่าเอาแค่ข้อเดียวก็พอเถอะมันเยอะเกิน
โอกาสเจ้าค่ะ ขอโอกาส
เอาอนิจจสัญญาที่ข้อเดียวพอเพราะว่าข้อนี้ถึงนิพพานเลย
ขอโอกาสเจ้าค่ะ เพราะว่าสืบเนื่องจากที่ คุณป้าถามว่าสัญญาคืออะไร
อ๋อ
เจ้าค่ะแล้วก็
สัญญามันต้องแยกอย่างนี้ก่อนด้วยสัญญาในขันธ์ห้าละมั้งที่ถามนี่ สัญญาในขันธ์ห้าแต่พอสัญญา10ประการนะสัญญาที่พระพุทธเจ้าตรัส อันนั้นสัญญา จำข้อเดียวก็พอสัญญา10ประการ จำอนัตจำอนิจจสัญญาความไม่เที่ยงความจำได้หมายรู้ไม่เที่ยงแล้วมันจะควบคุมอย่างอื่น อนัตตสัญญาก็ความเห็นที่มันไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตน อาทีนวสัญญา เห็นด้วยความเป็นโทษในร่างกายพวกนี้อะไรมันเยอะแยะไปหมดแต่ว่าถ้าเป็นอนิจจสัญญานี่พระพุทธเจ้ายกย่องเพราะว่าอนิจจสัญญาบรรลุถึงพระอรหันต์ ข้อเดียวเลยนะเห็นความไม่เที่ยงอยู่ ความจำก็ไม่เที่ยงความรู้ก็ไม่เที่ยงสิ่งที่รู้สิ่งที่เห็นสิ่งอะไรล้วนแต่ไม่เที่ยงไม่เที่ยง แล้วมันก็จะครอบทำข้ออื่นไปหมดเลย อันนี้จะสัญญาพระพุทธเจ้ายกย่องมากยกย่องนะแต่ว่าในความหมายที่โยมบอกสัญญาเนี่ยเมื่อกี้นี่โยมถามว่าไงนะที่คุยอันที่ สัญญาในขันธ์ห้า สัญญาในขันธ์ห้านี่ก็ รูปเวทนาสัญญาตรงนี้เป็นหน่วย memory เก็บข้อมูลเอาพูดอย่างนี้มัน จะผิดยุคกันไหมนี่ เป็น memory เก็บข้อมูลนะโยมสัญญาตรงนี้ เป็นตัวที่ โอ้ตัวปัญหามากเลยเช่นสมมุติว่า โยมเห็น โยมจะรู้ว่ามันหมายว่ามันสวยเนี่ยก่อนที่เกิดเวทนาว่ามันสวยน่ะสัญญามันไปดึงสัญญามาก่อนนะเป็นการเปรียบเทียบนะ ว่าอันนี้สวยอันนี้ไม่สวย พอโยมเห็นตัวนี้อันนี้กอไก่ มันจะจำสัญญาเก็บเป็นหน่วยความจำไว้ เป็นหน่วยความจำ เป็นหน่วยความจำแต่หน่วยความจำนั้นโยมไม่ได้เห็นมันเป็นสัญญาจริงๆ ไม่ได้เห็นสัญญาในสังขาร แต่เป็นกลายเป็นสัญญามันเป็นของว่าเรา มีเราเข้าไปแอบอยู่ด้วยมันเลยเป็นปัญหายุ่งยากมาก เพราะมีความเป็นเราอยู่ถ้าสัญญาล้วนๆนะมันไม่มีพิษมีภัยหรอก เพราะมันเป็นกองแห่งขัน มันเป็นกองแห่งขันที่มันจะสมบูรณ์แบบเพราะมันจะมีรูป เวทนา สัญญาสังขารวิญญาณ เป็นกองแห่งความสมบูรณ์ของสังขารที่องค์ประกอบของรูปนามที่เกิดขึ้นแต่พอมีเราก็ไปเท่านั้นแหละ ขวางทั้งหมดทุกเรื่องปฏิบัติอะไรก็ไม่ก้าวหน้ารู้อะไรก็ไม่ก้าวหน้าเพราะรู้อะไรก็ฉันรู้ อีตอนยังอ่านหนังสือไม่ได้ไม่บอกว่าใครโง่นะพออ่านหนังสือได้จำมาได้เหรอมึงนะโง่นี่กูนี่ฉลาดเอ้าเห็นไหม โอ้มันอุปสรรคขนาดไหนลองคิดดูสิ แล้วไม่ต้องไปพูดอีกเรื่องอื่นอีกเป็นหมื่นๆอย่าง <laughs> เหมือนกันหมดเลย เพราะนั้น นะลองสังเกตดู ลองให้เป็นผัสสะล้วนๆดูสิให้เห็นล้วนๆลงเนี่ยพอสัญญาเกิดขึ้น ถ้าโยมเจริญอนิจจสัญญาที่น้องแป้งถามอนิจจสัญญาพอสมมติตรงนี้ขึ้นมา ปาจีนอยู่จังหวัดไอ้ปาจีนนี่เป็นภาคไหนปาจีนนี่อยู่ภาคเหนือใช่ไหมโยม อยู่ภาคเหนือไม่จังหวัดปราจีนบุรีอยู่ภาคเหนือใช่ไหม อาตมาเคยได้ยินมาว่าอยู่ภาคเหนือ จะยอมไหม
ไม่ใช่
ตีกันวันนี้แหละ นะ ภาคเหนือยังไงมันอยู่ภาคตะวันออก แล้วใครบอกว่าอยู่ภาคตะวันออกก็คนนั้นคนนี้เอาว่าตามเข้ามานั่นแหละ แต่ว่ามันเคยอยู่ภาคเหนือ เมื่อหลายหมื่นหลายแสนปีตอนขั้วโลกมันยังไม่เปลี่ยน
เบรก ไปมอง
ไกล
เพราะนั้น มันสัญญาไม่เที่ยงเพราะไม่เที่ยงอย่างเดียวเราก็ไม่ยึดมั่นถือมั่นก็ไม่ต้องเป็นทุกข์ใช่ไหม ก็แต่ว่าไปทำลายไม่ได้นะพอทำลายสัญญาอย่างเดียว <laughs> ชาตินี้โยมปฏิบัติไม่ได้เลย เพราะจะนึกอะไรจะนึก หายใจก็นึกไม่ออกหรอก <laughs> หายใจก็ไม่ออกจะไปรู้อะไร
อย่างนั้นก็เป็นอัลไซเมอร์ สัญญาไม่ขึ้นแล้ว
ถู กต้องแม่ชีพูดถูกเพราะว่าอย่าลืมว่าถ้าสมมุติว่าเราระลึกอะไรไม่ได้เลยนะก็สติก็เกิดขึ้นไม่ได้เพราะอย่างนั้นพวกเป็นอัลไซเมอร์ก็ต้องเป็นพระอรหันต์เพราะว่าไม่มีรู้สึกอะไร เปล่าเลยเห็นไหม มันกลายเป็นว่า มีสติปัญญาจะเหลืออยู่เท่ากับปลาตัวหนึ่งอย่างนี้มันจะไหวหรือ มันไม่คุณธรรมนี้ ธรรมของพระพุทธเจ้าเนี่ย มันเหมาะสมกับภาวะของมนุษย์พอดี ถ้าน้อยกว่านี้ปัญญาเกิดมีพวกที่เป็นปัญญาน้อยกว่านี้คือพวกที่เขาเรียกว่าพระพุทธเจ้าเรียกอภัพพะบุคคล คนไม่ควรจะบรรลุธรรมมีตั้ง18ประเภทอ่ะ ก็คือมันไม่สมบูรณ์นั่นเอง พอนึกภาพออกกันเนาะเพราะฉะนั้นเรานี่คือคุณกลุ่มคนที่สมบูรณ์นะไม่ใช่ไปยกย่องมาเรานะ ทั้งโลกนั่นแหละที่เขาเป็นคน ควรแก่การพัฒนาได้ ก็ทั้งนั้นเนาะอันนี้ก็คง มีอะไรคาไหม
ขอโอกาสเจ้าค่ะ ที่หนู เอ่ยถามถึงว่าความหมายของสัญญาแบบพิสดารเนี่ยค่ะ คือว่าครั้งหนึ่งที่ฝึก เดินจงกรมเจ้าค่ะ ฝึกสัมปชัญญะ แล้วพอมันความรู้สึกตัวมันเริ่มเกิดต่อเนื่อง มันเกิดเอะใจว่า สัมปชัญญะเนี่ยมันคือสัญญาหรือเปล่านะ เหมือนเราฝึก เดินย่างก้าวซ้ำซ้ำซ้ำจนมันเหมือนกับเกิดอัตโนมัติ เอ๊ะ นี่มันคือสัญญาด้วยหรือเปล่า มัน ก็เลย
ถ้าระหว่างเราทำอะไรซ้ำๆบ่อยๆบ่อยๆเนี่ย นะทำอะไรซ้ำบ่อยๆบ่อยๆสิ่งนั้นมันเป็นความจริงที่เกิดจากความจริงที่เกิดจากเราเพียรบ่อยๆทำมากๆมันยังไม่เก็บเป็นสัญญา ถ้าเป็นปัจจุบันอยู่ยังไม่เป็นสัญญาสัญญานี้มันจะดึงอดีตมาสังขารมันจะไปอนาคต ถ้าเรากำลังเดินย่ำอยู่ย่ำอยู่ย่ำอยู่ มันเป็นปัจจุบันยังไม่เป็นสัญญานะ ภาวิตาพหุลีกตาทำมากๆเจริญบ่อยๆให้ทำสิ่งนั้นแล้วตัวธรรมชาติกลไกของการธรรมชาติเนี่ยถ้าไม่มีเราสักอย่างเดียวเราจะเห็นความพิสดารของไอ้ธรรมที่ถูกเปิดเผยความลับของโลกจะกระจายออกมาเลยจะแสดงตัวออกมาเลยแต่มีเราอย่างเดียวเลยเป็นตัวขวางที่ทำให้ตรงนี้เกิดไม่ได้ เพราะว่าพอจะเกิดมาเราก็ไปดรอปมันไว้เอาเราไปตั้งทำไมเวลาใครเห็นเป็นอัตตาเป็นตัวตนเห็นวิญญาณเที่ยงนี่โอ้ยพระพุทธเจ้านี่ถ้าด่าได้ถ้าไม่ใช่พระอรหันต์พระองค์ก็ด่าเปิดเปิงกระเจิงแหละแต่พระองค์เป็นสัมมาสัมพุทธเจ้าเพราะพระองค์ ประนามแรงมากเลยพวกที่เห็นเป็นอัตตาเป็นตัวเป็นตนเพราะมันจะปฏิบัติอะไรไม่ได้เลย ทำไมถึงเน้นตรงนี้มากๆเน้นบ่อยๆพูดแล้วพูดอีก เพราะธรรมชาติทุกอย่างมันเป็นธรรมชาติ เป็นธรรมชาติแม้แต่กฎปฏิจจสมุปบาทเนี่ยปฏิจจสมุปบาทก็เป็นธรรมชาตินะ ไม่ต้องมีคนนะ เพราะตามันไปเห็นตาก็ไม่ใช่คน รูปก็ไม่ใช่คน ตาไปเห็นรูป เกิดความรู้สึกความรู้สึกก็ไม่ใช่คน เวทนาเกิดขึ้นความรู้สึกก็ไม่ใช่คน ไปแต่ตัณหาก็ไม่ใช่คน ตัณหาเป็นปัจจัยให้เกิดอุปาทานอุปาทานก็ไม่ใช่คนอุปาทานเป็นปัจจัยให้เกิดภพภพก็ไม่ใช่คนภพเป็นปัจจัยให้เกิดชาตินี่คนมาเกิดตรงนี้ แปลกไหมคนมันไปตั้งไกลนะมันจะไม่เกิดไปเพราะว่ารอจนโอกาสมันกลั่นกรองกว่ามันจะ ปั้นอะไรเป็นขนมอะไรได้มันมาจากแป้งจากน้ำตาลอะไรวุ่นวายมาตั้งหลายขั้นหลายตอนมาถึงมาเป็นขนมที่เรากินเนี่ย พอเป็นคนเป็นชาติพอถึงชาติปั๊บชรามรณะความทุกข์เกิดเลย เป็น